อืม กินลูก โอ้ย กินมะละกอลูกกินมะละกอ อ้าปากกว้างๆลูกอ้าปากกว้างๆเร็วอ้ำอ้ำอ้ำเร็ว อ้ำอ้ำอ้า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 เร็วอ้าเร็ว อ้าปากกว้างๆลูกอ้าปากกว้างๆเร็วกินมะละกอเลยลูกคนเก่งกินมะละกอเลยอ้ำ <laughs> หัวสั่นอีกแล้ว อ่ะอย่าทำท่าอ้วกอย่าอ้วกนะลูกอย่าอ้วกมานะ อ้ากว้างๆลูกอ้ากว้างอ้ากว้างอ้ากว้าง อ่ะอ้าม อ้ามลูกอ้ามอ้ามเร็วอ้ามอ้ามเร็วอ้ามมะละกอเร็วอ้ามมะละกออ้าม อ้ามเร็วอ้ามอ้ามมามาเร็วลูก มามาอ้ามมาอ้าอ้ากว้างๆลูกอ้ากว้างๆเร็วโอ้ยเข้าตาแล้ว อ่ะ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  อ้ากว้างอ้ากว้าง ทำไมหนูต้องหัวสั่นด้วยลูกฮะ อ้ากว้างเลยอ้ากว้างอ้า อ้า อ่ะอ่ะอ่ะ สดน้ำสดน้ำ สดน้ำสดน้ำเอาเอา สดน้ำลูกอันนี้น้ำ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 ไงลูกอันนี้น้ำ อันนี้น้ำลูกน้ำ โอ้ยหกหมดเลย หัวสั่นอีกแล้วหัวสั่นอีกแล้ว หัวสั่นอีกแล้วหัวสั่นอีกแล้ว เสือมันจะไม่ชอบกินมะละกอ อ่ะ อ้าม อ้าม นี่อร่อยไหมลูกมันไม่อร่อยเหรอ กินน้ำกินน้ำอ่ะ กินน้ำลูกกินน้ำอ้ามดื่มน้ำดื่มน้ำ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ หัวสั่นแล้ว หัวสั่นทุกทีเลยนะลูกเนาะ นะจะหมดแล้วลูกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใกล้ละ อ่ะอ้าม อ้ามลูกอ้ามอ้ามน้องพีชครับอ้ามเร็วอ้ามมาแล้วก็อ้ามอ้ามเร็วอ้ามอ้ามอ้ามเร็วอ้าม อ่ะกินน้ำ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 เอาดื่มน้ำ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  ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ อืม ดื่มน้ำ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  น้ำ ปากให้ลูกด้วย อ้าม ทำไมต้องหัวสั่นด้วยมันอะไรมันเป็นอะไรอ่ะ อ้ามลูกอ้ามอ้ามอ้าม กินน้ำลูกกินน้ำ กินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ จะหมดแล้วลูกจะหมดแล้วมะละกอฉันจะหมดแล้ว อ้ามอ้ามอ้ามกว้างอ้ามกว้างอ้ามกว้างอ้าอ้าเลยอ้ามอ้ามอ้ามเลยอ้าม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 เร็วอ้ามกว้างลูกอ้าปากลูกอ้าปากปากเร็วอ้าปากอ้าปาก อ่ะกินน้ำกินน้ำต่อกินน้ำกินน้ำ น้องพีชกินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำ กินน้ำ อ้าม อ้าม อ้ามเลยอ่ะมาตักน้ำให้ตักน้ำให้ ตักน้ำให้ตักน้ำให้กินน้ำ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 เร็วกินน้ำ หมดแล้วลูกหมดละหมดละ อ้าม อ้ามลูกอ้ามหมดละหมดละ นี่แล้วหมดละลูกอ้ามเร็วอ้ามอ้ามอ้ามดูมันเม้มปากแน่นเลย อ่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำลูก นิ่งๆเป็นไหมเนี่ยนิ่งๆเป็นไหมเนี่ย ดื่มน้ำดื่มน้ำ อย่านะอย่าอ้วกมานะอย่านะอย่านะ หมดละลูกหมดละกินน้ำกินน้ำกินน้ำ กินน้ำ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 น้ำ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  น้ำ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  น้ำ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 ลงน้ำน้ำน้องพีซน้ำครับ อืม คำสุดท้ายแล้วลูกอ่ะเร็ว ว่ามันรู้ด้วยนะเนี่ยมันรู้ด้วยนะเนี่ยอันไหนเป็นน้ำอันไหนเป็นมะละกอเนี่ยมันรู้ด้วยนะเนี่ยอ้ากว้างๆลูก โอ้ยคำสุดท้ายแล้วลูกคำสุดท้ายแล้วคำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วอ้าปากกว้างๆ อย่านะอย่านะเอ้ยเอ้ยลองมันอ้วกลองมันอ้วก อ่ะพอละพอละ